เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หายไปนานเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Zojeck Gaming วันนี้เราจะมาเล่นกันในเกม Kuchisake-Onna นะครับ หรือว่า ปีศาจสาวปากฉีกนั่นเองนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย โอ้ มาถึงแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูเปิดไม่ได้ครับ เหมือนตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะ มีหมากรุกด้วย สำรวจอะไรได้ไหม มีเตาผิงนะครับ ลองดูก่อน มันน่าจะมีของอะไรที่สำรวจได้นะ เอกสารอ่านได้ไหม ไม่ได้ โอ้แต่ ทางมันมืดมากอะไฟฉายก็เห็นแค่รอบๆตัว ไม่ไหวไม่ไหวเสียเปรียบ เอกสารให้อ่านด้วย 19998 เดือนธันวาคม วันนี้ฉันพบ หนทางที่จะทำให้ตัวเองเป็นอมตะอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ฉันยังขาดของบางอย่างที่ต้องสังเวย ใครเป็นคนเขียนข้อความนี้เนี่ย เป็นพิธีกรรมเหรอ เกมไม่มีอะไรนะ บรรยากาศเหมือนคล้ายๆแมนชั่นอะ ปีศาจสาวปากฉีกผมได้เคยได้ยินนะ รู้สึกว่าจะเป็นตำนาน พื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นนะ โดยปีศาจสาวปากฉีกจะเดินอยู่ตาม ช่วงเวลากลางคืนอะไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นกลางคืน แล้วก็ จะใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินผ่านเจอผู้คนอ่ะ เขาก็จะถามว่าฉันสวยไหม ถ้าตอบว่าไม่ ปีศาจก็จะโดนปีศาจสาวปากฉีกจัดการนะครับ โดยการ ใช้กรรไกรหรืออะไรสักอย่างอ่ะทำให้ เหยื่อนั้นปากฉีกเหมือนกับปีศาจสาวปากฉีก ฉันดีใจมากที่ได้เจอกับมิซูฮิโกะ มิซูฮิโกะคือใครวะ ชื่อเหมือนผู้หญิงเลย หลังจากที่ฉันได้ทำพิธี เพื่อที่ฉันจะได้กลายเป็นอมตะ ฉันใช้เวลา2 ปีในการสร้าง แลบลับใต้ดินเหรอ ฉันก็จะเข้าใกล้เกี่ยวกับ ทำการวิจัยเรื่องต่างๆนานา เราใกล้จะได้เป็นอมตะแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย พิธีกรรมเหรอ มันต้องสร้างแลบใต้ดินด้วย แล้วมิซูฮิโกะคือใคร เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร อย่าบอกนะ ว่าปีศาจสาวปากฉีกมาแล้ว ยังนะ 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 ธันวาคม ปี 2004 มันเหมือนกับ หน้าหนาวในช่วงปี 1998 ฉันไม่มีทางลืมเลย วันที่ฉันพบวิธีที่จะทำให้ฉันกลายเป็นอมตะ อะไรกันแน่ 2004 เหรอ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เราอยู่ในช่วงปีไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ รหัสคือ 1998 หรือเปล่า มันมีตัวเลขอยู่ตรงเนี้ย จิ้มไงอ่ะ เฮ้ย งง งง เดี๋ยวก่อนดิ 8 ใช่ไหม เออ ใช่ด้วย นั่นไงคำใบ้ เราเจอคำใบ้แล้ว แล้วห้องนี้มันมีอะไร เปิดเก๊มา ไม่ชอบบรรยากาศที่เงียบๆอ่ะ มันทำให้เราคิดไปเองอ่ะ คิดไปต่างๆนานา ชักมันมีอะไร โอ้ จะทำมาทำไมเนี่ย เก็บเหมือนเดิม เฮ้ย อะไรวะ อะไร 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 ต้องการกุญแจ ดีมาก โอ้ โน้ตบุ๊กยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยอะ ดูดิ หยิบกุญแจมาแล้ว เอาเราซ่อนอยู่ในตู้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อื้อหือ นึกว่าติดประตู มีอะไรโผล่มาไหม ได้แล้ว หยิบกุญแจอีกอันนึง เอ้าแล้วไปไหนต่อวะ วางผีสาวปากฉีกใช่ไหม ยังไม่มีเสียงเท้านะ มันยังไม่มาว่ะ หาประตูหาประตู มีกุญแจแสดงว่าต้องมีประตู ใช่ประตูนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ประตูนี้ว่ะ ให้เราทำอะไรวะ ทีวีเปิดได้ไหมไม่ได้ เหมือนมันโหลดผีหรือเปล่าวะ ดูดิ พึ่ง ยังไม่อยากเจอมันตอนนี้ ใช่ประตูนี้แน่เลยอะ frame rate ร่วงรัวๆเลยอะ ฉันควรจะทำความสะอาดกุญแจเหรอ กุญแจขึ้นสนิมเหรอ ต้องไปห้องน้ำก่อนใช่ไหม เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งกระตุก โอเคเราล้างกุญแจละ จะมีคราบสิ่งสกปรกเยอะมากเลยนะ ไปไหนต่อ ประตูนี้ถูกต้อง เฮ้ย ไปได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เอาแล้วไง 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 เป็นแลบลับใต้ดินด้วยจริงๆด้วยครับ นี่มันเหมือนเป็นห้องทดลองอะไรบางอย่าง มีเก้าอี้ให้นั่ง ประตูเปิดได้ครับ มีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มีนะ เอกสารอีกแล้ว เราใกล้แล้ว เราใกล้จะค้นพบวิธี ที่จะทำให้เราเป็นอมตะมากขึ้น โดยเป็นเรื่องราวของพิธีกรรมนะครับ ในที่สุด มิซุฮิโกะและฉันก็ใกล้จะเป็นอมตะทุกทีแล้ว เป็นผีใช่ไหม รู้นะ มาแบบเนี้ย มันต้องมีอะไรน่ากลัวแน่นอน เปิดประตู เปิดไม่ได้ครับ ผียังไม่มาใช่ไหม หากุญแจหรือเปล่า ต้องหาอะไรแน่เลยอ่ะ กุญแจหรือเปล่า ประตูนั้นมันเปิดไม่ได้ มันมีทางไหนให้เราไปได้บ้างเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ประตูนี้เปิดได้ โหยงเลย ห้องน้ำ โอ้ย หลบหลังประตูได้นี่หว่า ปิดฝาชักโครก มิซุโกะไม่ได้อยู่ที่นี่ ตอนนี้พิธีกรรมก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ฉันบอกกับเขาว่าฉันเก็บกุญแจไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ใกล้ๆต้นไม้เหรอ ต้นไม้เหรอ มันมีต้นไม้ด้วยเหรอวะ What? มีต้นไม้ข้างๆด้วยเหรอ ไหนวะ แจอะไรวะ แจอะไรอยู่ข้างๆต้นไม้ คำใบ้ของเกมนี้อีกแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปไม่ได้แล้วครับ ชอบบรรยากาศในเกมนี้เลย มันน่ากลัวเกิน เฮ้ย โหนี่ภาพอะไรวะเนี่ย น่ากลัวเกิน ฟังเสียงเท้าก่อน ดูมันล็อก ดีมาก ภาพแต่ละภาพ ดีนะลูกตาไม่ขยับ ถ้าขยับนี่ผมหลอนเลย นี่ล็อกเราไปต่อไม่ได้ อุ้ยไฟอย่าเพิ่ง เฮ้ยทำไมไฟมันเป็นแบบนี้ ไฟอ่อน ไฟอ่อนมากเลย เอานะ เอาให้สว่างสุดเลย ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ แจมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อน หากุญแจ ไหนวะเนี่ย เปิดไม่ได้ โอ้ แล้วเนี่ยเอกสารตามพื้นเต็มไปหมดเลย อ่านก็อ่านไม่ได้ ไม่มีเงาตัวเองในกระจกนี่หว่า กระโดดได้ เฮ้ยตัวเรากระโดดได้ มองข้างหน้าไม่เห็นเลยอ่ะมืดเกิน ต้นไม้เหรอ ใช่นี่เปล่าวะ เฮ้ยอะไรน่ะกุญแจกุญแจเจอแล้วกุญแจ โอ้ อยู่บนภาพนี่เอง ไปได้แล้วเว้ย กุญแจอะไรอีกวะเนี่ย กุญแจประกอบพิธีกรรม ใช่ละ ใกล้จะได้เจอผีสาวปากฉีกแล้ว มาเลยมาเลย จริงก็กลัวเนี่ย โอเคยังไม่มีเสียงเท้า เฮ้ย เฮ้ยผีสาวปากฉีก โอ้โหมันวิ่งตาม วิ่งตามวิ่งตามเย้ยลบ โอ้เฮ้ยโดนแทง ต้องซ่อนใช่ไหม อะไรวะ มาละ เริ่มรอบสองกันครับ โอ้โห นึกว่าเดินช้าๆแม่งวิ่งเลย โอเคไปเอากุญแจ หลังภาพ ไฟดับ ชิบหายเอ้ย นี่ไงกุญแจห้องพิธีกรรม พอหยิบปุ๊บแม่งมาเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อย่าพึ่ง เฮ้ยแมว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  เอ้ยแมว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 เฮ้อตาย มีวิธีผ่านไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ